สวัสดีค่ะ อยู่กับ
เข้ามา
แอนเฟมิลี่นะฮะ เอ้าเขามาขายอะไรนุ่น
นี่ ขับผ่านมาจากตรงนี้แหละ ไป
มีรถแปลกๆมา
มาจากนู้นปุ๊บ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 
เอ้าเขามาสี่คน
แล้วก็จอดอยู่หน้าบ้านของแม่ดา
เออเราโทรมาแล้วว่าเราเขามาสี่คน
เดี๋ยวจะดูปลาไปด้วยก่อนระหว่างเราเดินไปเราดูปลาไปด้วยนะ
เออ เออ
เดินมีปลาคุณผู้ชม
เออ
ระหว่างเจอปลากับเจอเห็ดคิดว่าเจออะไรโอ้
ในถ้าดูน้ำก็ต้องเจอนะ เจอปลา
เหรอ
เออ นั่น นั่น เตอเขาได้อะไรมานั่น นั่น
เดาว่าน่าจะเป็น
โอ้โห
ต้นไม้
ลูกๆหลานๆกลับมาส่งป้าดาคืนแล้ว
ส่งแม่ดากลับคืนนาลุงพล
<laughs>
หลังจากไปนานเท่าไหร่แอน
ฮะ
แม่ดาไปนานเท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งมั้ง อาทิตย์
เพราะตอนที่เราเราไปกรุงเทพอะเราก็มากลับมาก็ไม่เจอแม่ดา
สองอาทิตย์มั้ง
อืม
อืม
โอ้ยใครขาวจั๊วะเลยเหมือนสาวกรุงเทพด้วย
หืม
นั่นไง
เออสาวกรุงเทพมาบอก
เออ ขาวจั๊วะเลยนะ
โอ้
โอ้โห
สาวที่ไหนเนาะ
นั่นไง
โอ้
ขาวอ่องต่องเลยนะ
ขาวอองตองเลย
อืม
โอ้ มีหนุ่มหล่อด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
โอ้ มีรถปริศนาเข้าพื้นที่ฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอ ขออนุญาตถ่ายนะ จ้ะ
<laughs>
เพราะ เพราะตอนมารับก็ถ่าย ตอนมาส่งก็ถ่ายเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
โอ้โห
มีใครมีใครแปลกหน้ามาด้วยคนหนึ่งเนี่ยไม่เห็นกันนานลืมหน้าลืมตากันหมดแล้วนะเนี่ย
เอ อ
โอ
คนแป้ลกหน้ามาวันนี้
ย
โอ้ เฮ้ย คู่หูฉันมา
อ้าวเหรอ
เฮ้ย ฉัน ฉัน ฉันวิ่งก่อนไม่ได้ เขายังปิดผ้าอยู่
<laughs>
ฉัน ฉันไม่กล้ากอดเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดาดา
กลับมาแล้วจ้
หายดีแล้วค่ะ หาย
หาย
า
ดีแล้ว
ดีแล้วบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ย
หายดีแล้วค่ะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
คิดถึงจังเลย
จริงหรือเปล่า
ท่อเอ๋ย นวลเอ๋ย แบกอะไรมาหรือเปล่า
พอมาถึงก็หวานเลยนะ
เออ น่ะ
หอบอะไรมาดาดา
เออมีหน่อไม้ต้มมีหน่อไม้ต้ม
หอบอะไรมา
ฮะ
มีหน่อไม้ต้ม
โอ้ มีหน่อไม้ต้มมาฝากอีกแล้ว
หน่อไม้ต้มอยู่ไหนโอ้ยนี่ไง
อืม นะ
แล้วมีอะไรมาด้วยเยอะแยะเนี่ย
มีกี่ปลา
เออ
อันนี้ของหนู
อันนี้ของ
อันนี้ของ
โอ้
น้องแนน
น้องแนน
ซื้อ
ธุรกิจอะไรจ๊ะ
เราเราไม่เจอเต๋อนานเลยเนาะ
นี่ไง
ธุรกิจ
มีหน่อไม้
โอ้ ป้าดามีของมาฝากแล้ว หน่อไม้ต้ม
แล้วก็มีหน่อไม้หวาน
โอ้ย บ้านนี้เข้ามาทีไรก็มีแต่หน่อไม้มา
โอ้ของฝากของกิน
อ่ะ
ว่างๆไปขึ้น
เออ
ไอหาหน่อไม้ด้วยกันครับพี่แอน
นี่อะไรรู้ไหม
เออ ไม่พี่อยากหาเห็ดระโงกพี่อยากกิน
มีของป่า
ฮะ
มีของป่าก็คือหน่อไม้
เจอ
ก็อยู่ในป่าหน่อไม
ไม่เป็น้ไร
ก็ต้องมีหน่อไม้
เพื่อนให้อะไรกินก็กิน อืม คู่หูมาแล้ว อุ้ย ไม่เจอกันนานรู้สึกว่าอวบไปหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้รอบนี้อวบใช่ไหม
อวบ เสือ น้องแนนเขาอวบขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
สบายหรือเปล่า
เออ อยู่ดีกินดีนะ แต่แต่ว่าวิววิวก็หุ่นดีเหมือนเดิมนะ
วิวอะผอม
เออ วิวต้องหุ่นดีเลยดูดูดูพอดีกล้องเรามันกล้อง <chuckles>
ทั้งทั้งคู่เลยเนี่ย ทั้งเต๋อทั้งวิวอ่ะ
ใช่
เออ ก็ผอมลงเยอะเต๋อไปทำอะไรมา
เคล็ดลับคืออะไร
ทำทำงานทั้งเช้าและเย็นครับ
บอกเมียใช้งานหนักเปล่า
นอนวันละกี่ชั่วโมงอะ
เต๋อ
นอน
พอมาถึงนะคะเพื่อนๆก็มานะ
นอนไม่ถึงห้าชั่วโมงครับ
อ๋
คะ
เต๋อถามจริง อยู่กับเมียนี่ตกลงทำงานหนักหรือว่า
อ
ทำงานหนักครับ
โอ
พอ้นอนก็หนักเหมือนกันครับกลหนักเลย
อันนี้ไม่ต้องบอกพี่เคยอยู่ใกล้เต๋อแล้ว
เคล็ดลับ เคล็ดลับนอนไม่เกินวันละห้าชั่วโมงนะฮะ
ใช่ กลหนัก
จำได้ไหมที่เราขึ้นบนเขาแล้วเราไปนอนที่วัดบน
เราต้อง นอนน้อยลงหรือเปล่า
เหลือ
เขานู่นน่ะ
ครับ
นอนอยู่ท้ายซอยคิดถึง
เออจำได้นะ เออ
ดันดังไปถึงวังปู่
ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้
ไม่ตอนแรกคิดว่าจะมาถึงประมาณสัก สิบหกนาฬิกาเนาะ
อ๋อเผื่อกลับ
กำลังคิดว่าโทรหายาชิยาชิอยู่ไหนตอนนี้ถึงเข้าสกลแล้ว โทรหาป้าดาป้าดามารับสายรอบสอง
อ๋อ
ก็ตอน
อ๋อ
กำลังจะเช็คว่าระหว่างป้าดากับยาชิใครจะถึงวังปู่ก่อน
แรกเข้าใจว่าจะมากับ กับยาชิเนาะ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วก็นอนรอหลับไปสองงีบ
อ๋อคือย่าที่กลับไปกกอกอีก
<chuckles>
ก็ไปรับแอดมิน
ไปรับแอดมิน
ไปรับแอดมินเออ
อ๋อ
อ๋อไปรับพี่แอน
ก็ก็เพิ่งรู้ตอนที่แอนโทรไปแหละบอกว่า
ครับ
ไปรอที่บ้านใครอ่ะรอใครใครไปกกอกอีกเนาะ
อืม
อืม
ลืมว่าลุงต้องไปรับน้องแอนเนาะ
อืมวันศุกร์วันศุกร์
จ้า เพราะว่า เออ ก็มีหลายอย่างเนาะ ดีแล้วลูกหลานมาส่งจะได้
เออนี่ไงมีลูกหลานมาส่ง
เออ เนี่ยลูกๆหลานๆบอกมาสี่คนเราก็รู้เลยว่า เต๋อคนดึงแหละ แต่ว่าอีกคนหนึ่งไม่รู้นี่
ค่ะ
นี่นะเสือ
ใช่อะ
คือสรุปแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม อาการ
อาการก็ปกติ
อาการ ปกติแล้ว
ค่ะ
ดีขึ้น
ลุยบุก
แล้ว
อะไรได้หมดเลย
โอ้ก็ก็คงจะไม่ถึงแบบเต็มที่
หมอแนะนำอะไรยังไงบ้างอ่ะ
เบาๆก็ไม่ได้แนะนำอะไรก็แค่
อ๋อไม่
อืม
กินยา
ได้ห้ามอะไรใช่ไหมอ๋อ
อืม ก็กินยาหมดแล้วก็คือไม่ได้นัดไม่ได้อะไร
จ้ะ
ครับ
อืม
ที่มาหาหมอที่สกลนั่นก็คือ หาหมอฟัน หาหมอฟันแล้วหมอ ไปวันนี้นะที่หมอนัดนะ ตอนแรกนะว่าจะไปทำอ่า ฟันแต่คุณหมอบอกว่าอุดฟัน แล้วก็นัดรอบหน้านะให้ไปถอนฟัน
อืม
อืม
เพราะว่าฟันมันแตกหักออกไปแล้วครึ่งหนึ่งตอนแรกว่าจะอุดแต่มันอุดไม่ทัน
อ๋อ
จ้ะ
อืม
มันอุดไม่ทันพอถึงหมอนัดแล้วมันมันแตกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะมันก็เลยอุดไม่ได้ก็เลยคุณหมอก็เลยให้ถอน
อ้าวเหรอ
อืม
แล้วต้องใส่ฟันปลอมไหมทีนี้ แล้วแต่เรา
ก็ใส่ฟันปลอมเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ่ะเอ๊ะที่แตกคือฟันฟันอะไร ฟันแท้หรือฟันปลอม
ฟันแท้
ฟันแท้เลย
เออ ฟันแท้ตอนแรกนะว่าจะอุดแต่พอถึงคิวหมอนัดไปวันนั้นน่ะ มันเต็มเนาะมันเต็มแล้วมันเที่ยงแล้วเขาปิดแล้วเขาก็เลยนัดให้ไปใหม่ นัดให้ไปใหม่พอกลับมาบ้าน
อืม
ไปกิน อ่า ไม่ได้เคี้ยวกระดูกนะกินไก่ แค่เคี้ยวเบาๆมันก็ออกไปเลยครึ่งหนึ่งก็เลย
อืม อ๋อ
ไป ไปนัดวันนี้ก็เลยบอกว่ามันอุดไม่ได้แล้วแม่ มันออกไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
อา
ต้องไปถอน
อืมอืม เราต้องระวังเนาะถ้า
อืม
ค่ะต้องระวัง
ถ้าเราเคี้ยวอาหารบางอย่างที่เสี่ยงต่อการ
อืม
ฟันหักฟันผุนะคุณผู้ชม
คือแม่ดาเป็นโรคฟันผุอยู่แล้วเคี้ยวๆเบาๆมันก็ออก
ครับ อื
มันไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรนะคือมันหลุด
ม
คือตอนนี้คุณลุง
ออกมาเลย
คือมันก็หลุดหายหลุด
คุณลุงไปรับ
หลุดออกมาทีละครึ่ง
พี่แอนมาใช่ไหมครับ
เออ แล้วเรารู้ตัวยังไงทีเนี้ย
ไม่ ลุงไปธุระ
อ่ะตอนตอน
เสียวเสียวหน่อย
จ้ะ
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกก็อ่ะอันนี้แข็งแข็งอะไรกระดูกไก่หรือเปล่า
เอ๊ะ เออ
เอาออกมาเอ้าฟันหลุดไปแล้วครึ่งหนึ่งโอ้ย
อ๋อ
คือมันหลุดออกมาง่ายๆแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้โยกไม่ได้อะไรนะ
เข้าใจแล้ว อ๋อเอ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 อ
ก็คือมันก็แตกออกมาหลุดออกมานั่นแหละ
ครับ อืม
ก็เลยรอไปถอนฟันอีกรอบหนึ่งอาทิตย์หน้า
อืม
ครับ
ได้แวะวานอนไหม ได้แวะงานวานอนไหมเมื่อกี้น่ะ
เห็นอยู่
ยังไม่ได้แวะเลยค่ะ
จ้ะ
แต่ไม่ได้แวะคือผ่านผ่านผ่าน
อ๋อ ยังไม่ได้แวะ โอ้ ของขายเยอะไหม
เออเยอะก็เลยบอกว่าโอ๊ยเขามีงานอะไรเนาะ
เยอะอยู่นะคะ
เออ
น้องแนน
อ๋อ
เอ้า งานวานอนไง
ของกินเหรอคะ
ร้อยหกสิบสี่ปี
ร้อยหกสิบสี่ป
อำเภอวานรนิวาส
ี
โอ
เออ
งานใหญ่ประจำปี
้
ใช่
แนนบอกว่าถ้าแวะจะนานแนนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปส่งแม่ดาก่อนแล้วค่อยกลับมาค่อย
อืม
ค่อยกลับ
อ๋อ
แวะ
มาแวะ
จ้ะ
คือคือเขาจะเขาจะแวะนานไง
ครับครับ
อืม
ไม่นานนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไป
เนี่ย ลูกสาวมาส่งแล้วนะคะ
ขออนุญาตไปไหว้ปู่ก่อนนะ
เออเป็นยังไง
จ้ะไปไหว้ปู่เนาะ
ครับผม
เออ
น้ำท่วมไหม
ฮะ
น้ำท่วมไหมท่วมเนาะ
อ๋
เห็นน้ำท่วม
จริงเหรอตอนเดินทางมาเหรอ
อ
เออตอนเดินทางมาเห็น
มันจะมีจุดน้ำท่วมเหรอ
อืม
น้ำท่วมเออมีกลับมา
ครับ
เออ
กลับมาถึงแล้วก็แวะ
นะสาวๆก็มาไหว้ปู่ ป้าดามาก็มาไหว้ปู่ก่อนเด้อ
จ้าก็ไปไหว้ปู่
เออ
อ่ะคู่หูไปถ่ายรูปคู่กันนะคู่หูเนี่ย
เอาเอาถ่ายเลย
มาจะถ่ายให้
โอ้คู่หู
จ้ะ อันนี้กล้องเราไปนี้
อืม
เออ มันย้อนไหม
อ่าดาด้าเขาไอ้นั่นได้ดาด้าเขาจับกล้องกลับหลังได้
หืม
โอเค
มันจะย้อนแสง
อ้าคิดถึงกันคิดถึงการคู่หู
คิดถึงนะกลับมาแล้ว กลับมาลุยเหมือนเดิม
<laughs>
ไป
โอเค
เดี๋ยวพาคู่หูไปไหว้ไหว้ก่อน ไป
ก็
ดีใจป้าดากลับมาถึงแล้วนะคะ
คือเพื่อนของเรากลับมาถึงวังปู่แล้วนะครับ
อืม สาวๆเนาะ
ประมาณนี้นะครับ
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ